สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้จะมาตำผลไม้รวมเนาะ แซ่บๆกันเลยนะครับผมนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีเนี่ยนะครับ พริกกระเทียมนะครับผมแครอทเล็กน้อยนะผมหั่นแล้วเนาะแครอทนะครับผมเนาะ มีน้ำมีมะนาวสดนะครับผม มะขามน้ำมะขามเปียกนะครับน้ำปลาน้ำตาลปี๊บนะครับ กุ้งแห้งถั่วคั่วเนาะแล้วก็มี แคบหมูเล็กน้อยนะครับผมเนาะ ก็จะมี นะครับ มีเสาวรสนะครับมีมะเขือเทศ แครอทเนาะแล้วก็ ส้มนะครับผมเนาะ มี สับปะรด สุกขนุนสุกนะครับผม แล้วก็มีองุ่นดำนะครับองุ่นดำแล้วก็มะละกอสุกเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาตำด้วยกันเลยนะครับผม จะใส่พริกกระเทียมลงไปตำก่อนเนาะ ตามด้วยแครอทซอยนะครับผมเนาะ แซ่บๆกันเลยนะครับผมเนาะ ถ้าอยากกินอะไรเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเนาะนะครับผมเนาะ จะใส่ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนนะครับผมเนาะ อาจจะใส่เยอะไปเนาะครับผมเนาะ กุ้งแห้งฝอยนะครับผมเนาะ น้ำมะขามเปียกนะครับผมเนาะ น้ำปลานะครับ จะหั่นมะนาวใส่เนาะ ใส่มะนาว1ลูกนะครับผม หอมหอมน้ำมะนาวกันเลยนะครับผมนะ ขอไปนะครับผม ไม่ไหวแล้ว ได้กินน้ำมะนาวนี้โอ้โหสำลักเลยทีเดียวนะครับผม เมื่อเกิดสีดานะครับผมเนาะ ใส่2ลูกนะครับผมเนาะ วันนี้ตลาด <coughs> ไม่มีถั่วฝักยาวขายนะครับผมเนาะปัจจุบันก็ยังไม่ออกเหมือนกันนะครับผมเนาะ มีแต่ต้นเนาะ ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ตันผลไม้อย่างเดียวพอนะครับผม แซ่บเลยนะผมเนาะ จะใส่ด้วยสับปะรดนะครับผมเนาะ นี่เป็นเสาวรสต้นเราเองเนาะนะครับผมเนาะ ออกลูกได้กินแล้วนะครับผมเนาะ เนี่ยครับหวานๆเปรี้ยวๆก็เลยนะครับผมนะ นี่ต้นปลูกเองเลยนะครับผมนะ ก็ลงคลิปให้ดูแล้วเนาะ ตัวนี้เขาสุกแล้วนะครับผมนะ สุกเก็บหมดแล้วนะครับร่วง พอสุกเขาก็ร่วงนะครับผมนะก็เลยเก็บครับ ก็ใส่อีกลูกนึงแล้วกันเนาะ เขารสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเลยนะครับผมเนาะ นะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับผม รสชาติจะเปรี้ยวอมหวานนะครับปลูกเองนะครับผมเนาะ มาต่อด้วยองุ่นดำนะครับผมเนาะ แล้วก็ขนุนสุกนะครับผมนะ จะตำลงไปเลยนะครับผมนะ แล้วก็สับปะรดนะครับผมนะ สับปะรดกรอบมากเลยนะครับผมเป็นสับปะรดพันธุ์ภูเก็ตนะครับผมนะ กรอบๆเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวตามด้วย ส้มเขียวหวานนะครับผมนะ ถ้าใดสนใจอยากลองทำทานนะครับเชิญนะครับผมตำผลไม้รวมนะครับผลไม้อะไรก็ได้เนาะเราปรุงรสชาติตามใจชอบนะครับ ทำแบบตำไทยหรือว่าตำปลาร้าก็ได้นะครับผม อยู่ที่เราปรุงรสชาติเนาะ ให้ถูกปาก เรานะครับ เราก็แกะ ก็เป็นกลีบๆแบบนี้นะครับผมนะครับ ขอใส่มะละกอเล็กน้อยนะครับผมเนาะ เมื่อกี้ทำร่วงเนาะ <laughs> สุกแล้วก็ยังทำร่วงอีกนะครับผมเนาะ ลูกไม่ใหญ่นะมะละกอบ้านๆเนาะ นี่ครับข้างในไม่มีเม็ดด้วยนะครับเนื้อฉ่ำเลยนะครับผมเนาะ มะละกอบ้านๆเลยนะครับผมเนาะ ถ้ามะละกอลูกเล็กก็เราก็ปอกแบบนี้เลยนะครับ ปอกแนวขวาง นะครับ พอตกรถช้ำเนาะ <laughs> ขออีกสักชิ้นหนึ่งเนาะนะครับผมเนาะ ปอกแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ แซ่บๆเลยนะครับผมนะมาครับทุกท่านครับผมนะตำผลไม้รวมนะครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับผมเมนูนี้ เราปรุงน้ำ ส้มตำแล้วเนาะเราก็คลุกให้ผสมแค่นั้นนะครับผม ไม่ต้องตำให้เละนะครับเพราะว่าผลไม้เขาสุกอยู่แล้วเนาะ มาครับทุกท่านครับผมนะ อร่อยกันเลยครับผม นะครับจัดผักเลยนะครับมีกะหล่ำปีกับผักสลัดเนาะ ผักหัวจานนะครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมนะ มาทานด้วยกันเลยนะครับผม หอมๆเลยนะครับ ทุกท่านครับผมนะ จัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็โรยด้วย ถั่วลิสงคั่วนะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับผมนะ เราจะ แหนมเครื่องเคียงด้วยแคบหมูนะครับผม เล็กน้อยนะครับ ครับทุกท่านครับผมนะเรียบร้อยแล้วครับผม สีสันสวยงามเลยนะครับ มาครับทุกท่านครับผมนะอร่อยแน่นอนครับผมนะเมนูนี้นะครับ เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับผมนะ อร่อยเลยครับผมนะ ท่านใดสนใจอยากลองทำทานนะครับเชิญครับผมนะครับ ส้มตำผลไม้นะครับผมนะ ตำผลไม้รวมนะครับผมนะอร่อยแน่นอนครับผมคลิปนี้ก็จบกันนี้นะครับ สวัสดีครับ